สวัสดีครับ ใครอยากรวยบ้าง ถ้าเราอยากรวย อยากเป็นเศรษฐี เราก็ต้องไปดูกันว่า คนรวยเขาได้สร้างตัวกันมาอย่างไร ผ่านอุปสรรค ปัญหาอะไรมาบ้างกว่าที่เขาจะรวย วันเพื่อนๆมาถูกทางแล้วครับ คลิปนี้ผมจะเพื่อนๆ ไปรู้จักกับมหาเศรษฐี อันดับหนึ่งของไทย ด้วยมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งจุดห้าสอง หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์ ยู เอส และจัดอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ของโลก โดยการจัดอันดับมหาเศรษฐีโลก จากนิตยสารโฟร์บ เขาคือเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ ประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์นั่นเอง ไปชมกันเลยครับ ธนินท์ เจียรวนนท์ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เขาเป็นลูกชายคนเล็กในครอบครัวคนจีนแต้จิ๋วอพยพ โลสำเภามาจากเมืองจีน พ่อของเขาชื่อเจีย เย่ชาย ย้ายจากจีนมาสร้างตัวในประเทศไทย ครอบครัวเริ่มจากร้านขายของชำและขายเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ชื่อว่าเจียไทย ที่ย่านเยาวราช กรุงเทพ ตั้งแต่เด็ก ธนินท์ต้องช่วยงานในร้าน เรียนรู้เรื่องการค้าขาย ความซื่อสัตย์ และการรักษาคำพูด ชีวิตวัยเด็กของเขาไม่ได้สบาย แต่เต็มไปด้วยการปลูกฝังวินัย ความอ่อนน้อม และความเพียร สิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานความคิดธุรกิจของเขาในอนาคต เมื่อโตขึ้น ธนินท์กลับมาช่วยกิจการของครอบครัว เขาเห็นโอกาสใหม่ในยุคที่ไทยยังพัฒนาเกษตรกรรม นอกจากขายเมล็ดพันธุ์ เขาผลักดันธุรกิจอาหารสัตว์สำเร็จรูป เขาเชื่อว่าถ้าเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ได้ดี ไทยจะมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ นี่คือจุดกำเนิดของเจริญโภคภัณฑ์ จากร้านเมล็ดพันธุ์ ผลิตอาหารสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงไก่ หมูปลา ซี พี วางแผนธุรกิจแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เพื่อควบคุมคุณภาพ ลดต้นทุน และสร้างความได้เปรียบ ซี พี ไม่หยุดแค่ในไทย จุดเปลี่ยนสำคัญอีกอย่างคือ การมองตลาดจีนตั้งแต่ยุคที่จีนยังยากจน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ธนินท์เป็นนักธุรกิจต่างชาติคนแรกๆ ที่เข้าไปลงทุนในจีน เขาสร้างโรงงานอาหารสัตว์แห่งแรกในจีน และสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลจีน จากโรงงานเล็กๆ ซี พี ขยายเครือข่ายเป็นร้อยๆ แห่งทั่วประเทศจีน ยุทธศาสตร์ของเขาคือ ห้า เสือ ซี พี ได้แก่เกษตรอาหาร ค้าปลีก โทรคมนาคม และการเงิน ในไทย ซี พี ซื้อแฟรนไชส์ เจ็ด อีเลฟเว่น Lotus ทู Makro และลงทุนในหลายประเทศทั่วโลก กลยุทธ์แบบ conglomerate หรือเครือข่ายธุรกิจขนาดใหญ่ ทำให้ ซี พี กลายเป็นกลุ่มบริษัทที่แข็งแกร่งและหลากหลาย ธนินท์ เจียรวนนท์ เป็นคนพูดน้อย แต่คิดลึกและวางแผนยาว เขามีแนวคิดทางธุรกิจหลายอย่างที่น่าสนใจ เช่น ต้องนิ่งเพื่อรอจังหวะแผนดีเพียงใด หากไม่ลงมือทำก็ไร้ค่า และทำธุรกิจต้องมองในมุมของคู่ค้า เขาให้ความสำคัญกับการลงทุนในคน และการปรับตัวกับเทคโนโลยี การทำธุรกิจของคุณธนินท์ เจียรวนนท์ ก็เจอปัญหาและอุปสรรค เกือบเอาตัวไม่รอด ฝ่าวิกฤต ฝ่ามรสุมสงครามธุรกิจมาหลายครั้ง ที่ประสบพบเจอในการบริหารธุรกิจตลอดเส้นทาง ตั้งแต่เริ่มต้นจนเป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี Group ระดับโลกในทุกวันนี้ และได้เล่าสู่ให้ลูกหลานนำไปปรับใช้ เพื่อจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเหมือนอย่างคุณธนินท์ อุปสรรคครั้งแรกคือ เรียกศรัทธาจากญาติพี่น้อง ในช่วงเปลี่ยนผ่านธุรกิจจากรุ่นเตี่ยมาสู่คุณนิน จากการเป็นพ่อค้าคนกลาง สู่การเป็นผู้ผลิตเอง ด้านสินค้าเกษตรและปศุสัตว์ครบวงจร ซึ่งการเริ่มธุรกิจใหม่เช่นนี้ ชายที่ชื่อธนินต้องมีความกล้าหาญตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นว่าสำเร็จแน่นอน และแล้วธุรกิจก็สำเร็จจริง ๆ และเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซี พี เป็นกลุ่มธุรกิจที่กู้เงินจำนวนมากเพื่อขยายกิจการ โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ และโทรคมนาคม เช่น โครงการ ซี พี Tower และเทเลคอมเอเชีย ค่าเงินบาทลอยตัวหนี้ต่างประเทศพุ่ง บริษัทลูกบางแห่งขาดทุนสะสมสูง ช่วงนั้นคุณธนินนอนไม่หลับไปหลายคืน ต้องกลับมาทบทวนและแก้ปัญหา บริษัทต้องทำการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ขายทรัพย์สินบางส่วน เพื่อนำเงินมาพยุงกิจการให้อยู่รอด ปรับกลยุทธ์ โดยกลับไปโฟกัสธุรกิจหลักที่ถนัด เช่น อาหารและการเกษตรอุตสาหกรรม เรียนรู้ที่จะไม่ขยายธุรกิจเร็วเกินไปอีกต่อไป ซี พี ได้ลงทุนธุรกิจด้านโทรคมนาคม เช่น แคทเทเลคอม และฮัท แต่ขาดทุนยับ เพราะแข่งขันสู้คู่แข่งไม่ไหว สุดท้ายคุณธนินจึงตัดสินใจ ยอมขาดทุนขายกิจการแคทเทเลคอม และฮัททิ้งไป ซี พี ยังเคยขายกิจการแมคโคร และโลตัสออกไป เพื่อพยุงกิจการโดยรวมไว้ และเมื่อบริษัทมีรายได้มากขึ้น จึงซื้อแมคโคร โลตัสกลับมาอีกครั้ง และเมื่อขยายธุรกิจไปประเทศจีน ช่วงแรกต้องต่อสู้อุปสรรคมากมายหลากหลาย ทั้งระบบราชการของจีน รายได้ของคนจีนช่วงนั้นยังน้อยมาก แต่คุณธนินใช้วิสัยทัศน์มองว่า ในระยะยาวอนาคตข้างหน้าธุรกิจที่เมืองจีนจะเติบโตดีขึ้นแน่นอน ซึ่งปัจจุบันก็เป็นไปตามคำพูดของชายที่ชื่อธนินยังไม่ผิดเพี้ยน เข้าสัวธนิน เจียรวนนท์ นอกจากจะเป็นเศรษฐีเบอร์หนึ่งของไทยแล้ว เจ้าสัวธนินยังได้บริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลมากมาย ท่านได้ตั้งสถาบันปัญญาภิวัฒน์เพื่อให้การศึกษาแก่เยาวชน และยังช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาบริจาคเงินให้กับวัดวาอารามหลายแห่ง นับว่าเป็นเศรษฐีใจบุญโดยแท้ มีคนไปถามเจ้าสัวธนินว่าทำไมคุณธนินถึงได้ทำกิจการมากมาหลายอย่าง เจ้าสัวธนินยิ้มแล้วตอบว่า ผมต้องการมีดวงตะวันขึ้นตลอดเวลา และผมนะไม่ใช่คนงกเงินอะไรเลยอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นที่ตั้งมานะ ผมไม่ได้ต้องการกำไรกำไรอะไรมากหรอก ขอแค่คนไทยโยนเหรียญให้ผมวันละบาท กำไรคนละบาทก็พอแล้ว ธนิน เจียรวนนท์เป็นคนพูดน้อย แต่คิดลึกและวางแผนยาว เขามีแนวคิดทางธุรกิจหลายอย่างที่น่าสนใจ เช่น ต้องนิ่งเพื่อรอจังหวะแผนดีเพียงใด หากไม่ลงมือทำก็ไร้ค่า และทำธุรกิจต้องมองในมุมของคู่ค้า เขาให้ความสำคัญกับการลงทุนในคน และการปรับตัวกับเทคโนโลยี แม้จะอายุมากแล้ว แต่ยังวางรากฐานให้คนรุ่นต่อไป ผลักดัน Next Gen และเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรให้ทันยุคสมัย เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนทำธุรกิจทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ